เมตานิว ครบสดทุกข่าว
เผยโฉมสาวงาม สาม จังหวัด MUT สองพันยี่สิบสาม บุรีรัมย์ ชุมพร ลพบุรี พร้อมพิธีแต่งตั้งสวมมงกุฎและมอบสายสะพายภายในคอนเซปต์ The Unlimited จักรวาลไร้ขีดจำกัด เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กันไปแล้วสำหรับสาวงาม สาม จังหวัดแห่งเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ผู้คว้าตำแหน่ง MUT ประจำจังหวัดมาครองได้แก่ MUT ชุมพร มิ้นท์เบญจมินทร์กระจ่างฉาย MUT บุรีรัมย์ แครอท ณิชกุลเสนาวงษ์ และ MUT ลพบุรี พิงกี้กนิกาเสงี่ยมงาม เรียกว่าแต่ละคนสวยสมมงภายในคอนเซปต์ The Unlimited จักรวาลไร้ขีดจำกัดยกระดับคุณค่าผู้หญิงไทย และสร้างแรงบันดาลใจให้กับความงามในทุกรูปแบบค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียน
มิ้นท์เบนจามิน กระจ่างฉาย MUT ชุมพร สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ยังไงซีดีนะคะก็เป็นซีดีใหม่นะคะ ซึ่งยังไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เช่นกันนะคะ ส่วนตัวน้องเองค่ะ มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝากทีมชุมพรแล้วก็ฝากน้องมินด้วยค่ะ
ต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ทั้งคำชมแล้วก็คำติเพื่อก่อค่ะ มิ้นก็เก็บทุกอย่างมาปรับปรุงค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ชื่นชอบในตัวมิ้นด้วยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สัญญาว่าจะทำอย่างเต็มที่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นช่องทาง ไอ จี กับ TikTok ค่ะ ก็จะเป็น ไอ จี Benjamin underscore กระจ่างฉายค่ะ แล้วก็มีด้อมด้วยนะคะ ทุกคนฝากเข้าด้อมด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็น TikTok ของทาง Official ค่ะ เป็น MUT ชุมพรค่ะ ฝากมิ้นท์เบนจามินกระจ่างฉาย MUT ชุมพร สองพันยี่สิบสาม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูหนูด้วยนะคะ
ค่ะก็สำหรับตัวแครอทเองก็มีประสบการณ์มาอยู่แล้วบ้างนะคะ อย่างที่ทุกคนก็น่าจะรู้เนาะก็คือพี่มะเหมี่ยวก็เห็นแหละว่าเรามีประสบการณ์ แล้วก็มีความพร้อมที่แบบจะดูแลตัวเองในกอง
ใช่
แต่งหน้าทำผมได้ สามารถสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ใช่
ใช่ช่วยช่วยเหลือตัวเองได้ คือบุรีรัมย์พร้อมมากๆนะคะ พร้อมพาน้องแครอทไปคว้ามงค่ะ
ตอนนี้ด้อมของ MUT บุรีรัมย์ยังไม่ได้เปิดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยบอกว่าพร้อมที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเดี๋ยวทางเราก็จะเปิดด้อมให้ทุกคนได้เข้ามาอยู่กับพวกเรากันอย่างแน่นอนค่ะยังไงก็แบบถ้าเกิดว่าใครอยากให้เปิดก็สามารถคอมเมนต์กันได้
อือหือ นอมให้ใช่ ใช่ค่ะ คอมเมนต์
พูดคุยกันได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่เราเปิดตัวแถลงข่าวมอบมงกุฎแล้วก็สายสะพายค่ะ คือพร้อมมากๆ อย่างที่ทุกคนก็ทราบว่าแครอทก็มีประสบการณ์มาบ้างนะคะ แต่ว่าในเวทีนี้เนี่ยพี่มะเหมี่ยวบอกว่าอยากจะให้เราเนี่ยปรับโตขึ้นพัฒนาขึ้น ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกไปมีเรียนเดิน มีเรียนตอบคำถามเพิ่มค่ะ ก็จบคอร์สไปแล้วด้วย แต่ว่ายังไงเราก็จะยังไม่ละทิ้งตรงนี้แน่นอน ยังไงเราก็จะเก็บรายละเอียดทุกๆเม็ดจนกว่าจะถึงวัน final แน่นอนค่ะ อยากจะฝากพี่ๆสื่อแล้วก็พี่ๆแฟนนางงามทุกๆคนนะคะ ช่วยให้กำลังใจพวกเราค่ะทีม MUT บุรีรัมย์ด้วยนะคะ เพราะว่าทาง ซี ดี เองก็เป็นมือใหม่ ส่วนทางหนูเองเนี่ยก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับทาง
ใช่ค่ะ
ซี ดี ด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆที่ดูแลหนูเป็นอย่างดีนะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆคน support หนูแล้วก็ ซี ดี ของหนูด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พิงกี้ กนิกาเสงี่ยมงาม MUT ลพบุรี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ พิงอยากเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ด้วย แล้วพิงมีคอนเซปต์ค่ะ ว่า believe yourself ก็คือเชื่อในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง อย่างพิง พิงคิดค่ะว่าวันหนึ่งพิงอยากจะอยู่ในเวทีการประกวดของ Miss Universe Thailand ซึ่งวันนี้พิงได้โอกาสนี้แล้ว พิงเชื่อตัวเองมาตลอด ต่อให้อุปสรรคมันจะมากมายแค่ไหน พิงพร้อมค่ะ พิงพร้อมจริงๆค่ะ
ครับผมก็จริงๆมือใหม่นะครับ อยากให้พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีนะครับ ช่วยเชียร์น้องด้วยนะครับ ปีนี้เราแต่งตั้งน้องนะครับ สัญญาครับทั้งผมทั้งน้องจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็เราทำเต็มที่นะฮะอยากให้เป็นกำลังใจให้นางงามทุกๆจังหวัดด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกันเชียร์ครับ ผมเชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีที่สุดแล้วก็สวยงามที่สุดขอบคุณนะครับ
เดิมนะคะตามคอนเซปต์ Believe Yourself พิงเชื่อในตัวเอง ทุกคนก็ต้องเชื่อในตัวเองได้ ไม่ว่าวันนี้ทุกคนจะทำอะไรอยู่ อยู่ตรงไหนของมุมโลกใบนี้ อยู่ตรงไหนของผืนแผ่นดินของโลกใบนี้ พิงอยากให้ทุกคนทำในสิ่งที่อยากจะทำ แล้วก็เชื่อในตัวเองค่ะ แล้วทำมันออกมาให้ได้ดีที่สุดค่ะ
เมตานิวครบสดทุกข่าว